สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
จังหวัดอุตรดิตถ์แถลงข่าวเตรียมจัดงาน OTOP Uttaradit Wonder Fair 2025 มหัศจรรย์สินค้าไทยจากใจอุตรดิตถ์ครั้งที่ 1 วันที่ 26-30 มิถุนายนนี้ ที่ชั้น 1 และหน้าห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นางสาวนิรชา บัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงาน OTOP Uttaradit Wonder Fair 2025 มหัศจรรย์สินค้าไทยจากใจอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชน เครือข่าย OTOP จังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าร่วมการแถลงข่าวณห้องคัทลียา ชั้น 4 โรงแรมฟรายเดย์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP จังหวัดอุตรดิตถ์ในปีนี้ มีการจัดงานภายใต้แนวคิด OTOP Uttaradit Wonder Fair 2025 มหัศจรรย์สินค้าไทยจากใจอุตรดิตถ์ เพื่อส่งมอบสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมทั้งเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP จังหวัดอุตรดิตถ์ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดให้คึกคัก ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยและอุดหนุนสินค้าของคนอุตรดิตถ์มากขึ้น โดยการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP จังหวัดอุตรดิตถ์ในปีงบประมาณ 2568 กำหนดจัดงานจำนวน 3 ครั้ง ณ ห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์บริเวณชั้น 1 และหน้าห้างสรรพสินค้า ซึ่งครั้งที่ 1 จัดระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายน 2568 ครั้งที่ 2 จัดระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 และครั้งที่ 3 จัดระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 สิงหาคม 2568 ประกอบด้วยสินค้าจำนวน 40 บูธ แบ่งเป็นประเภทอาหารจำนวน 23 ราย ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 3 ราย ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกจำนวน 7 ราย ประเภทเครื่องดื่ม 3 ราย และประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร 4 ราย
อยากจะลองชิมทุเรียน
ดอยของอำเภอลับแลของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เปียกไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่เละ
แบบไม่ยอมทานทุเรียนเลยก็ให้เขาลองทานเป็นทุเรียนเมืองก็คือที่ปางต้นผึ้งนะคะ ก็มีด้วยกับทุเรียนหลวงมัฟฟินทุเรียน
มัฟฟินทุเรียน
มีกาแฟทุเรียน
ช็อปชิมได้เนาะก็อยากให้ลองของดีจังหวัดเรา
ที่เราจะปลูกบนพื้นที่ภูเขาในอำเภอลับแลแล้วนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน